สลามจ้าเราว่าเองจ้าวันนี้นะคะ เราว่าจะพาไปเดินทางอีกแล้ว วันนี้เราว่าจะพาทุกคนกลับบ้านกัน กลับไปรายฮาจีหรือว่าอีดอีเดลอัดฮานะคะ แล้วก็ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือกลับไปกินทุเรียนดีๆนี่เอง วันนี้นะคะเราเดินทางตั้งแต่โอ้โหฟ้ายังไม่สางเลยค่ะ ฟ้ายังมืดเลย คือเรามาสนามบินตั้งแต่ตอนตีสี่คน เพราะว่าขึ้นเครื่องหกโมงเช้านะคะ คือวันนี้การเดินทางการผจญภัยยาวๆไปเลย มาดูกันว่าเป็นยังไง ดูสิฟ้ายังไม่สว่างเลยยังไม่สางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่สนามบินเป็นอันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่ตกเครื่องแล้ววันนี้ เอาใจช่วยเขาด้วยนะว่าเออ เป็นอย่างไรบ้างกับการผจญภัยครั้งนี้เพื่อกลับไปกินทุเรียน <laughs> แล้วก็กินเนื้อ กลับเพื่อกิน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 นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนปกตินะคะ เราไม่เคยนอนบนเครื่องเลย คือว่านอนไม่หลับเลย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ คือตั้งแต่ พอขึ้นเครื่องปุ๊บ คือหลับปุ๋ยเลย คือแบบลืมตาไม่ไหวจริงๆ คือแบบว่าเออ ต้องบอกว่า หลับจริงหลับจังมาก ก็คือ เพิ่งตื่นตอนเครื่องใกล้จะ landing แล้วเพื่อนๆคือแบบโอ้ แบบด้วยความที่เมื่อคืนตื่นเต้นไปหน่อยจะได้กลับบ้าน แล้วก็อีกอย่างกลัวตกเครื่องก็เลย คืนทั้งคืนไม่ได้เป็นหลับเป็นนอนแบบเออแบบกลัวแบบ กลัวไม่ได้นอนกลัวไม่กลัวตกเครื่องอย่างมากเลยเออกลัวไม่ทันเครื่องแบบนี้เฮ้อถ้าฉันตกเครื่องแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็เลยไม่ได้หลับได้นอนเลยเพื่อนๆมาแบบเบลอๆมากเลย เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ ใกล้ถึงสนามบินหาดใหญ่ แล้วนะคะเพื่อนๆ คือ ก็พอถ้าถึงสนามบินหาดใหญ่ก็แบบเหลืออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการเดินทางก็คือใกล้บ้านเราแล้ว เนี่ยค่ะเป็นอันว่าถึงสนามบินหาดใหญ่ แล้วการผจญภัยต่อไปก็คือต้องไปต่อ ด้วยรถไฟต่อจ้า คือรถ ตู้ก็มีนะแต่เราไม่ไม่สะดวกอ่ะเออรถไฟเราสะดวกใจมากกว่าเราชอบมากกว่าได้ชมทิวทัศน์อะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องอัดกันเป็นปลากระป๋องโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคุณ ไม่ต้องพูดถึงอัดเป็นปลากระป๋องยิ่งกว่า ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ออกจากสถานีรถไฟหาดใหญ่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีเทพานะคะ เราก็จะแวะมาเที่ยวกิน ข้าวแกงเขียวหวานไก่ทอดที่ขึ้นชื่อของสถานีเทพาเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่นั่งรถไฟมาก็คือไม่เคยกินเลย นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ คือว่า ออกจากห้องตั้งแต่ตีสามตีสี่มันก็หิวแล้วแหละ ป่านนี้ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้าวใส่ในกระทงนะคะ แล้วก็วันนี้แต่ไม่ใช่แกงเขียวหวานนะคะ วันนี้เป็นแกงหน่อไม้ไก่กับไก่ทอดนะคะ อ่าละค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ คือ วันนี้นะคะ แกงหน่อไม้คือติดหวานไปหน่อยจ้า มันหวานไปสำหรับเรานะ คือไก่ทอดนี่อร่อยไปเลยจ้า โอเค ทุกอย่างโอเค นอกจากมันหวานไปนิดนึง แกง แกงหน่อไม้ไก่เนี่ยค่ะ เอาละค่ะ กินข้าวเสร็จก็เดินทางต่อนะคะ ไม่มีหยุดพักนะคะ เดินทางยาวๆไปเลย จนกว่าจะถึงบ้าน คิดถึงบ้านจะแย่อยู่แล้ว คิดถึงแต่ของกินอ่ะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าที่บ้านเราจะ ต้อนรับกับ อะไรเราวันนี้นะคะ มีอะไรมาต้อนรับเราของกินมีอะไรบ้างนะคะ Ambil pulut hitam dua kak. Haye. Ya. Ambil dua dua. Sorry sorry. Haye dua kak kak. Isi isi. Ha. Tak tak. Berapa kok kak?
พอมาถึงสถานีรถไฟยะลานะคะ เราก็ต้องซื้อของฝากของโปรดของแม่เรานะคะ นั่นก็คือข้าวหลามกับไก่ฟีจิหรือว่าไก่กอแหละที่เขาเรียกกันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยไม่มีของฝากอะไรเลยให้แม่เรานอกจากข้าวหลามแล้วก็ไก่ฟีจินะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของท่านแม่เลยนะจ๊ะ คือถ้ามีโอกาสคือถ้ากลับกับรถไฟนี้เราจะซื้อตลอด เพราะนางชอบคืออร่อยด้วยแหละ เออ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าใครผ่านมาลองซื้อชิมดูนะ ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะคะ สำหรับเราคืออร่อยเลยแหละเพื่อนๆค่ะ คือเราต้องซื้อติดไม้ติดมือตลอดไปฝากท่านแม่เรา เดี๋ยวเราไปดูมันของแลกกันน่ะ ว่าแม่เราจะเตรียมอะไรให้เราเราตื่นเต้นเลยเนี่ย ว่าเขาจะต้อนรับอะไร ข้าวกับปูดูสตอ หรือว่าอะไรเดที่ไม่รู้เลย ว่าฉันจะกลับไปเจออะไร หรือว่าไม่มีอะไรให้ฉันกินก็ได้ และในที่สุดก็มาถึงสถานีสุไหงโกลกสักที หลังจากการเดินทางอันยาวไกลของเราแล้วก็ยาวนานด้วย ฮ่าเหนื่อยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยที่สุดเลย บอกเลยตรงนี้ ณ จุดนี้ฉันเพลียมากเลย เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ มาดูว่าแม่เราจะมีอะไรมาต้อนรับเราหรือเปล่านะคะ ลุ้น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 กันนะคะเพื่อนๆ การบอกรักเราก็ง่ายมากค่ะคุณ แค่มีทุเรียนให้เรานะคะ ที่บ้านเราต้อนรับด้วยทุเรียนหมอนทองคุณ เดี๋ยวเราจะทำ challenge ว่ากินหมดไหมลูกนะ
Tok mak tahu dia kata, hmm. Tak sedap dia tiga hari ya.
Ni ambil banyak. Banyak. Eh, musang king tak le, musang tak le, mek sakit.
Tak tengok budak. Pia tu.
Oh, tengok sepuluh dia kapung kat Soho weh.
Eh?
Soho. Kat lomong. Wow. อีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ๋อน่ากินกำลังดีแม่แกน่ะตอบเดียวซอย
Eh, kedai kau nak.
อือหือ
Tu mek ambil tu ni.
ไม่น่าหรอก
Kuasa.
นี่คุณแบบ <gasps> ยังฉ่ำกรอบนอกหวานในกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่นะคะทุเรียน ของต้อนรับการกลับบ้านดูสิคุณแบบ อือหือ อือหือ ที่สุด ปังไม่ไหวฉันชอบมาก ไม่กินอย่างอื่นก็ได้ ที่ไหนก็เทียบเท่าไม่ได้นะคะ หมดไปหนึ่งเม็ด นี่นะคะ คือเราก็กินตามมารยาทเดี๋ยวแม่เราเสียใจนะคะเพื่อนๆ ก็คือกินหมดลูกเลยกินคนเดียวไม่แบ่งใครด้วย ยังค่ะ ยังไม่อิ่มนะคะ ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวแม่เราตีนะ เราต้องกินให้หมด อ๋อ ได้ แม่แม่นะ
Tak saya.
ยันแม่เอา ซิ
Tak saya, tak saya.
แม่เราไม่กินตลอดกลัวเราไม่อิ่ม
Dak, mi tak boleh makan tu darah kuat. Nak pergi esok dah, hmm, teh darah pula, hmm.
โอ้ยเพื่อนๆแบบกรอบนอกนุ่มใน มันแบบ คือว่าเป็นของที่บ้านเองก็คือแบบว่า เออ มันไม่ได้แบบ อะไรนะ คือแบบ มันแก่จริงมันก็เลยหวานนะ ต้องเป็นลูกชาวสวนชาวบ้านชนบทจริงๆถึงจะได้กินแบบ ที่มันหวานอร่อยจริง เราซื้อของที่เรากินที่กรุงเทพอะมันไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้เลย คือว่าขัดใจมาก ถ้าอยากกินได้ใจเราก็ต้องกลับมากินที่บ้าน เราก็เลยไม่ค่อยซื้อที่กรุงเทพนะคะ กินอีกรอบ
Lagi kita rajin baca Yasin dia, baca Yasin dia minta doa ibu semua kali dia. Terima kasih.
ทายแล้ว อันนี้ยังเหลือนะคะ ไม่ใช่ว่าหมด ฉันกินไม่หมดเธอ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันกินไม่หมดเนี่ย นี่ยังเหลืออีกภูหนึ่ง นี่ก็อีกภูหนึ่ง เก็บไว้ให้พี่ชายเราดีกว่า เออ เดี๋ยวค่อยแย่งกับพี่ชายตอนเย็นดีกว่า นี้เรากินแค่นี้คือ คุณจะเป็นผู้หญิงกินเยอะไม่ได้ กินหมด ลูกไม่ได้นะ อื้อหื Mek durian kapung habis dah, Mek.
Tahu ni tengok pohon baru dah kita bagi tak. Tak dah tak tebuk.
ปีนี้เราแบบจะพาเพื่อนๆไปเก็บทุเรียนบ้านๆเป็นจพันอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะหมดแล้ว แม่เราก็ไม่ได้ไปเก็บ ปกติคือคนเก็บทุเรียนก็คือนี่ค่ะ ไปเก็บทุกเช้าแล้วก็แบบ โอ้โห ท่าคือเต็มค่ะ ฉันก็มีแบบลายสวยๆ เธอ เป็นแผลเป็น อืม แต่เพื่อทุเรียนเรายอม วันนี้เรากินหมดกี่พู หนึ่ง สอง กี่พูอ่ะ ไม่รู้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สามพูไหม แม่สามพูยังเหลืออีกสองพู คือต้องบอกว่าปีนี้แบบลูกเล็กกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากลูกดก ปีที่แล้วลูกไม่ดก ลูกก็เลยใหญ่เท่าแบบถังอะ ถังน้ำสีดำอะเพื่อนๆ อืม แต่ความอร่อยก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะจ๊ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนเราแย่งกินกับพี่ชายเราเหลือแค่สองพูแล้ว เวลาแย่งกินมันอร่อยกว่า กินคนเดียวแบบมันไม่สนุก อืม แต่มันอร่อย อร่อยนะ แต่แย่งกินจะได้อรรถรสมากกว่านี้ มาดูว่าแย่งกินเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ การเดินทางกลับบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ มีของต้อนรับคือราชาผลไม้ค่ะเพื่อนๆ คือแบบดีต่อใจมากเลย แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะถ่ายคลิปตอนที่เราแย่งกินกับพี่ชายเรานะคะ คือว่าพี่ชายเราไม่ยอมค่ะ นางบอกว่าไม่ถ่ายไม่ถ่าย เดี๋ยวนางหมดหล่อเวลากินนะ ไม่หล่อไม่เอาไม่เอา อืม ก็ได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือเป็นออเดิร์ฟซอฟๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปเกี่ยวกับทุเรียนยังมีเยอะค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ